ฉะนั้นนะครับส่วนที่คณะกลองยาวคณะนางรำ
ค่ะกับสวัสดีเอฟ ซีแฟนช่องของนนทิยาพารวยทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้แอดมินก็ได้เดินทางมา
ที่เตรียมความพร้อมอยู่ในขณะนี้และมีคำถามอยู่ในขณะนี้ก็
วัดป่านิรนามนะคะ มาเบิ่งสายบุญเพิ่นมาทำบุญ
เพื่อให้รับทราบเป็นทางการนะครับ
เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ
เพื่อรับทราบเป็นทางการโดยพร้อมเพรียงกันก็คือว่า
คนก็สิมาหลายๆ ก็สิพาพี่พาน้องไปฟังแนวทางงวดนี้นะคะของเจ๊จินดา
หลังจากพิธีบวงสรวงเสร็จ นะครับเมื่อ
ก่อนสิไปฟังแนวทางของเจ๊จินดาก็เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจทางช่องนนทิยาพารวย
พิธีบวงสรวงเริ่ม ขบวน นะครับขบวนของนางรำกองยาว ก็คงจะได้ไป
ได้เด้อค่ะเด้อไปกันเลยจ้า
ตั้งเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับเตรียมความพร้อมเอาไว้รอสัญญาณ
ไปติดตามกันเลยจ้า พาไปเบิ่งเจ๊จินดานะคะ
รอสัญญาณจากทางฝ่ายประลัมพิธี นะครับเมื่อ
ค่ะ
พิธีบวงสรวงเสร็จนะครับจะให้สัญญาณเคลื่อนขบวนทันที ส่วนระยะทางนั้นนะครับอันนี้ก็อยากจะให้กำหนด ว่า จะใช้ระยะทางเท่าใด เวลาเท่าใดนะครับถึงจะสอดคล้องและเหมาะสม เพื่อที่จะให้เวลามาลงตัวนะครับถ้าไกลเกินไปนะครับเกรงว่าเวลาอาจจะเลทล่วงเลยไป นะครับอาจจะเสียฤกษ์ไปก็ได้ฉะนั้นนะครับจึงฝาก
เบอร์โทรเจ้าไว้
ขบวนนางรำนะครับคณะกลองยาว
บ่เกิด
ที่เตรียมตัวมาเพื่อที่จะ
คันเพิ่นเปลี่ยนแปลงจั่งใดเดี๋ยวข้อยสิโทรกิ้งกัง
ร่วมขบวนแห่นะครับรูปเหมือนหลวงปู่ตาทิพย์นั้นนะครับอันนี้ขอให้พูดคุยกันด้วย
เพิ่นเย็นแฮงจับเพิ่นแหน่
และ โปรดใช้ดุลพินิจนะครับเพื่อความเหมาะสม
ขอเบิ่งหน่อยค่ะ
และในกรอบเวลาที่ลงตัวด้วยนะครับเพราะว่า
เบิ่งเลขนำเพิ่นนะคะ
เมื่อขบวนเคลื่อนมาถึงบริเวณวัดแล้วยังจะใช้เวลาแห่รอบศาลาอีกสามรอบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผื่อเวลาบวกเวลาตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับอันนี้ขอความกรุณานะครับให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ประชุมครับประชุมปรึกษาหารือกันเลย
โหลโหล ทดสอบทดสอบ
นะครับเพราะว่าส่วนพระอาจารย์เองวันนี้งานท่านก็เยอะ
เพิ่นบอกว่า สำหรับเจ้าขอให้ใช้ขอให้แม่น
นะครับคำถามก็มากมาย ถ้าจะ
เจ้าสิยิงให้ข่อยทันทีว่าซั่น
ท่านจะเมตตาทุกเรื่องนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้
สิเอาลูกเอานกตัวนั้น ให้มันตกลงมาเลยเพิ่นว่า
เพราะฉะนั้นนะครับขอให้ตั้ง
ขอเบิ่งหน่อยค่ะ
หัวหน้าชุดขึ้นมาหนึ่งท่านนะครับแล้วก็เพื่อ
ดีใจนำเด้อ
ขอเบิ่งเลขนำแหน่ค่ะ
ที่จะปรึกษาหารือกันในรูปขบวนของท่าน
สั่นแฮง
ว่าจะใช้ตรงไหนระยะทางเท่าใดถึงจะเหมาะสมนะครับสอดคล้องกับเวลาที่มีอยู่
มี
อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วย
แม่น คันได้น่ะเฮ็ดอีหลี
อันนี้เป็นทางการนะครับเป็นทางการ
ผู้นี้บ่มีคำผิดคำเว้า
อันนี้เป็นกรอบกำหนดเวลาจากทางทางท่านพ่อพราหมณ์แล้วนะครับ
ให้ให้ เต็มร้อยเลยแม่นเพิ่นบอกมาแล้ว
เอาท่านเรียนเชิญท่านพ่อพราหมณ์ครับ
จดเบอร์โทร
ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี
แม่นเจ้าได้เป็นเจ้าภาพ
พี่น้อง ที่เดินทางมาร่วม ทำบุญทำกุศลวันนี้กับทีมงานวัดป่าบุรพาราม
สวัสดีนะคะสวัสดี
อำเภอพิบูลรักษ์ของเรา
ค่ะ
แต่วันนี้กับผมในนามพราหมณ์เทพชยาประพฤติธรรม พร้อมด้วยสมุติพราหมณ์ นะอีกห้าหกรูปซึ่งเป็นลูกพราหมณ์ วันนี้ได้มาทำพิธีอันเป็นมงคลมหาฤกษ์ในสถานที่แห่งนี้ นะครับตามกำหนดการก็คงเวลา เก้านาฬิกา นะครับเป็นต้นไปจะเริ่มจุดเทียนชัยตอนนี้หากศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายที่เดินทางมาถึงกันแล้วยังไม่ได้ร่วมทำบุญ
นอกและสวัสดี
เป็นเจ้าภาพต่างๆนะ
ในเจ้า
เป็นเจ้าภาพเทียนชัยเทียนรองเทวิปัสสี นะหรือใครยังไม่ได้ติดบายศรีปากนาคก็ขอกราบเรียนเชิญได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ อ่าสิบบาทยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธาให้องค์ปู่องค์ย่าของเราตลอดถึงเจ้าที่เจ้าฐานอองค์ปู่ตาเดียวของเราประทานพรให้อ่าตอนนี้ให้มาติดบายศรีปากนาคนะซึ่งเป็นตัวแทนปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะซึ่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ นะเพราะฉะนั้นแล้วก็กลับไปจนติดได้นะครับผมยี่สิบบาทสามสิบบาทนะมาติดบายศรีปากนาคให้ยาวๆนะมาร่วมทำบุญกันนะท่านจะได้มีโชคมีชัยนะถูกหวยรวยเงินทองทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยรวยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เห็นศรัทธาพี่น้องเดินทางมามากมายก็รู้สึกดีใจ ขอกราบขอบพระคุณทางท่านพระอาจารย์ นะเจ้าอาวาสวัดผู้ที่ดูแลสถานที่ตลอดถึงคณะกรรมการ ทุกทุกท่านวันนี้ที่ไว้วางใจให้กับผมพราหมณ์เทพชัยธรรมทอตลอดถึงสมุติพราหมณ์ทั้งหลายมาร่วมพิธีกรรมอันเป็นมงคลมหาฤกษ์วันนี้นะขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่มาถึงกันแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ร่วมมาทำบุญก็จะมีไม้สวรรค์ อยู่ตรงนี้ตามกำลังศรัทธา บูชาดอกไม้เทียนธูปนะเพื่อจุดคารวะเราจะได้จุดอีกรอบหนึ่งก็ตอนทำพิธี บวงสรวงตรงนั้นน่าจะได้จุดอีกรอบหนึ่ง พราหมณ์จะมาทำพิธีให้มันถูกต้อง นะเพราะว่าการทำพิธีให้ถูกต้องแล้ว กำหนดเวลาให้ถูกต้องเลิกงามยามดีแล้วพิธีนั้นจะเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ มงคลอันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่หลั่งไหลกันมาตอนนี้ถ้าหากใครยังไม่ได้ทำบุญทำกุศล ฝากเงินไว้ในพระพุทธศาสนา
แอดมินก็สิถ่ายเห็นสายบุญนะคะ
ก็ขอกราบเรียนเชิญถ้าหากใครทำแล้วก็ขอให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทำมาค้าขายอะไรก็ขอให้ร่ำรวยตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายหลั่งไหลกันมาก็ขอกราบเรียนเชิญติดบายศรีปากนาคด้วยนะเจ้าค่ะ
บุญเพิ่นมาทำบุญ
ขอกราบเรียนเชิญเลยติดบายศรีปากนาคร่วมกันร่วมกันร่วมกันก็ นะ ภาษาบ้านเฮาอีสานว่าขุดน้ำบอกอศาลา สั่งบทสั่งสิมค่อยกันทำงานนะพ่อรุธมีอะไรจะพูดไหม อ่ะมาสักหน่อยหรือวันนี้ไม่เอาเหรอ <laughs> วันนี้ไม่เอาเออวันนี้ไม่เอาเดี๋ยวจะให้คนเดี๋ยววันนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญอ้าวทางโยนไม้ไปทาง พ่อพิชัย
ก็กราบสาธุนะเจ้าค่ะ ก็เกิดมหาการบุญนี่ สวะสาธุชนทั้งหลายมวลชนทั้งหลายนี่ กำลัง แห่แหนกันมา ก็เป็นความปิติยินดี แห่งการก่อเกิด สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ถูกบรรจุบรรทัดฐานไว้ ด้วยปัจจุบันและสมัยเขาเรียกว่าสมัยปัจจุบันที่เรากำลังดำเนินชีวิตกันอยู่ อ้างเอาบุญบารมี และการกระทำที่เราได้ มีการศึกษาเรียนรู้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสมประโยชน์อันยิ่งยวด ที่เราได้มารวมตัวกันโดยมีท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาส ผู้
นี่นะคะ
นำความ
สายบุญเพิ่นก็มาปักต้นผ้าป่านำกันนะคะต้นเงิน
เจริญบังเกิดขึ้น ให้ผ่านพบแต่สิ่งดีๆ
มาเสียบต้นเงินนำกันทำบุญนำกันนะคะ
ก็มีหลายมวลชนหลายคณะหลายรูปแบบก็จะมารวมตัวแล้วก็
มาตามบารมีปู่ ปู่ตาเดียวเฮา
มีคณะฝ่ายพราหมณ์
วัดป่าบุรพา
พราหมณ์กับพุทธนี่ก็มาคู่กัน พิธีกรรมต่างๆ
ค่ะ สายบุญเพิ่นก็มาทำบุญนะคะ
ก็จะถูก ร้อยรัดขึ้นมา
เสียบต้นเงิน
กล่าวขึ้นมาเป็นองค์กรองค์การแล้วเขาเรียกว่าเป็นราชองค์การ
ต้นเงินซอยกันนะคะ
อัญเชิญท้าวไทยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาร่วมประชุมสโมสรสันนิบาตประกาศคุณงามความดีในการกระทำของเราชาวโลกและ สาวมนุษย์ทั้งหลายหญิงและชายเด็กแก่เฒ่าชราก็จะได้มาตุ้มมาโฮมารวมตัวกัน แส่งสองสาธุการคำว่าสาธุการนี้ก็จะดังไปในขอบจักรวาลเป็นที่รับทราบรับรู้ ของปวงเทพเทวดาทุกชั้นทุกวิมาน
นะคะ
ที่
แอดมินก็ถ่ายเห็นบรรยากาศนะคะพี่น้องสายบุญก็มาเรื่อยๆค่ะ
จะได้มาร่วมอำนวย สิทธิมหามงคลบังเกิดขึ้น ด้วยสิทธิ
สายบุญนะคะ
ภาพและมหาบรรยากาศที่ถูก
มาเรื่อยๆ
ประนบตกแต่งไว้เรียบร้อย
คนก็ บ่ค่อยหลายนะคะเพราะมันก็เช้าอยู่
ทางคณะกรรมการของทางวัดก็ได้อำนวยความสะดวกความสบาย
พ่อแม่พี่น้องก็สิ เริ่มทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
ปรากฏการไว้อย่างมากมายพร้อมเพรียง
นะคะผู้ใดบ่มาแอดมินก็สิถ่ายให้เห็นเป็นตัวแทนทางช่องนนทิยา
เอาแล้วนะก็ขอ
พารวยนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจ
ขอย่อพรอ่อนชุลีขอร่วม ประพฤติปฏิบัติ
ในการทำงาน
และร่วมโมทนาสาธุ
เฮาเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องนะคะนี่ค่ะ
เป็นองค์กรหน่อเนื้อ
พ่อขาวแม่ขาวพ่อพราหมณ์เพิ่นก็
สืบสายพันธุ์แห่ง
ใกล้แล้วค่ะใกล้สิทำพิธีแห่ปู่ตาเดียวเฮาแล้วนะคะ
พุทธะ ด้วยการมา ร่วมการสร้างบารมีกัน
มา
ก็ขอฝาก
ประทับ สถานที่ที่เพิ่น
พรอันประเสริฐ
เฮ็ดไว้ให้ปู่ตาเดียวเฮานะคะ
ใดที่ประเสริฐแล้วในโลกนี้ก็ขอจงบังเกิดขึ้น
นะคะ
ขอให้การเงินการทองความสำเร็จผู้ใดอยู่ในหน้าที่ใดและ
ที่บวงสรวง จัดแบบสวยงามเลยค่ะผู้ใดเห็นก็ โมทนาสาธุนำเด้อค่ะเด้อจะได้เฮ็ดได้บุญนำกันนะคะ
ประกอบสัมมาอาชีพใดก็แล้วแต่ก็ขอให้ได้สำเร็จลุร่วงดังจินใจปรารถนานึกอะไรก็เหยได้อย่างนั้น นึกเงินได้เงินนึกทองได้ทองทรัพย์สินเงินนองไหลมาเทมาประสาทพระของคามิสุดสายสิ้น ให้มีกินเหลือใช้รู้ว่าจนก็ไม่รู้ว่าปรีก็จะบังเกิดถ้าบังเกิดแต่คำว่ามีมีรวยรวยกันด้วยกันทุกคน ขอสัพพมหามงคล ด้วยพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งหลวงปู่ปานวัดบางนมโคหรือหลวงปู่ฤาษีลิงดำนาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภาหุตุ พระพาหุหติพุทธมะอะโอนะโมพุทธายะวิระทะโยละโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทโยพุทธสมานีมามะพุทธสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งทาพาหาหาลือลือนะมามีมาอิติพุทธสุวรรณวาพีชังวาปัฏฐังวาเอหิเอหิอาคันเฉยยะอิติมิมานะมามิหัง
ก็ เพิ่นแผ่ คาถา
ขอการเงินการทอง
มหา การเงินการทองนะคะ
และรูปแบบทั้งหลายที่ทางวัดได้จัดก็ขอให้สม
คาถามหาลาภนะคะ
ดังปณีใจขอให้ญาติโยมทั้งหลายร่วมโมทนาสาธุสร้างสรรค์สร้างบุญบารมี
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
น้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยกันทุกคนทุกรูปทุกองค์ทุกยานเทิน
ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่
ครับขอบพระคุณมากครับสำหรับนี่คือ
โชคดีสวัสดีค่ะ
พ่อพราหมณ์บริรุต